Dungeon ระดับกลางนี่แหละกูต้องซื้อในนี้เห็นป่ะกูเห็นป่ะที่มันเป็นรูปมืออะมีอยู่สามอย่างสามชิ้นให้ซื้อ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นเกียร์
เกียร์เวลร้อย
อ่ามีเกียร์เวลร้อย มันทำให้ดันเอ่อค่าพลังเราไปถึงเก้าสิบเท่าไหร่เลขเก้าสองเก้าสอง
ไอ้แป๊บนึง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  เปลี่ยนใจกัน เก้าสองใช่
เออ ดันให้เราไปถึงเก้าสิบสอง ไม่กดกดทีไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยกูออกมาแล้วใครเดินสวนกูคนเนี้ย
ไม่ผมไม่ได้ขยับ
งั้นกูเคลียร์นี่แล้วกันนะเชื่อแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องขยับ แต่เคลียร์ไม่ได้บอก
อืมสองคนอ่ะช่วยกันเคลียร์ไปเลย แต่ถ้าเห็นอีกคนนึงวิ่งก็หยุด
ผมแก้เชือกให้
แต่กูจะไม่ได้ยิงไงเลย วิ่งเลยตำเม็ดน้อย
งั้นมึงก็หยุดไว้เดี๋ยวให้อีกสองคนมาแตกตื่นกันไป
ใช่ แต่แกครึ่งรอบอะไรเดี๋ยวกูให้วิ่ง แล้วไปลากมันมาทำไมเนี่ย
โอ้ ย มันไปเริ่ม
เออให้มันกระจาย
ไปไหน
ตัวตี
กันไป
แล้วเนี่ย
ก่อนน่ะ ทีคนยังวิ่งไม่ถึงมอนเลยพวกระยะไกลเนี่ยชอบตีก่อนแล้วก็มอนก็เดินหนีหมด
อืม มึงลากทำไมเนี่ยถามจริงให้แทงไปดึงทีเดียวจบจบ
ปล่อยให้มีคนโดนมอนก่อนเนี่ยแล้วค่อยตี
เพื่อนเรามันเหวอพี่
บักขำจริงเลยพวกมึงเนี่ย
ไม้เนี่ยไอ้ไม้แดง
แหมพอแทงลากมอนไม่ได้ก็เดี๋ยวมาด่าแทงอีกเนี่ยกูมี skill คอไม่ได้มี cooldown ตลอด
เอาเดินไปไหนของมึงนะอีเมดโอ้ ไอ้เหี้ยมันออกไปดิเอาคนใหม่เข้ามาดิกลัวไม่รอดหรอกที่นั่นแกล้งเนี่ยเดี๋ยวมันเดินไปนู่นเลย
โหวตคลิกแม่งเลย
เออ
โหวตคลิกแม่งเลย
เว้ยแม่งไม่ คือมันไม่สนโลกเลยว่ะ เดินอะไรของมึงเนี่ยโอ
โหวตค้ลิกเลย
ย
โหวตคลิกเลยเนี่ยทำตัวส้นตีน
มึงไม่สนใจใครเลย
ตายห่าแน่นอนไอ้เหี้ย
เหมือนเดิมนะรอพึ่ง พึ่งตอนที่ตีพึ่งก็มารวมกันด้วยเพราะมันจะมีวงฟ้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้เรื่องจริงด้วยวะ พี่
มาพึ่งมาแล้วเดี๋ยวมารวมตัวกันด้วยมาใกล้ๆเลยเล่เผื่อมีวงฟ้านี่ไงวงฟ้ามากูเนี่ย
เนอะ
โหเฮียเกับแตกครับ
มารวมมารวมที่คิมมี่ มารวมพึ่ง เล่เล่มาเร็วเร็ว
อ่ะ
บอสเหลือเลือดสามเปอร์เซ็นต์นะตะแล้วตายหมดอ่ะ
เสียงใครวะ
อ่าหนาผิวหนากว่านี้
รวม
ไม่ขาดครับไม่ขาด ผิวหนาแน่นอนครับ
รวม
ผมเลย จับอยู่
อ่าฮ่าฮ่า
เอาข้าวหอมหนึ่งขวด
เฮ้ยมีนะเอามันเล่นไหม
โอเค
โอเค
วู้